กลับมาแล้วฮะ ตามคำของคุณผู้ชม เพิ่งมาแท้ๆเพิ่งมาเมื่อวันอังคารฮะกลับมาแล้วครับเพราะวันอังคารคุณผู้ชมบอกซื้อไม่ทัน
นะครับ
มาแล้วฮะ BONBACK ฮะวันนี้มาอีกสูตรหนึ่ง
ใช่ครับผม
นะฮะอ้าวคุณโอ๊ตภานุพงศ์สวัสัดีครับ
คร บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยของถูกใจของติดบ้าน
ยังไงวันอังคารมันเกิดอะไรขึ้นคุณโอ๊ต
คือมาแล้วซื้อไม่ทันไม่พอครับ คือตอนแรกคิดว่าวันอังคารนั้นคือวันสุดท้ายของเดือนแล้วด้วย ก็คือจะไม่มาแล้ว
ฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยก็คือทางนี้เขาก็เรียกร้องให้มาอีกรอบนึงดังนั้นครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายของปีครับ
ใช่ ครับผม
ค่ะ
เราเจอครั้งสุดท้ายของปีแล้ว อันนี้แน่นอนไม่ได้มาแล้วครับ
คุณต้องซื้อให้ทันแล้วนะวันนี้นะ
ใช่ครับแล้วก็สูตรวันนี้ครับเรียกร้องกันมาคือหวานน้อยนะครับจะเป็นรังนก
ค่ะ
BONBACK กล่องสีชมพูสีขาวชมพูแบบนี้นะฮะคือหวานน้อยเป็นไซลิทอลครับแล้วก็ผสมคอลลาเจนด้วยเพราะว่าหลายท่านเนี่ยดูแลตัวเองกันมากขึ้นครับระวังเรื่องน้ำตาลกันมากขึ้นเอา
ครับ
อืม
ง่ายๆ
ครับ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนด์สุขภาพครับทานอะไรก็หวานน้อยหวาน25หวาน 50อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นเครื่องดื่มรังนกครับแล้วก็เหมือนหวานน้อยลงครับแล้วก็คนที่ไม่ชอบทานน้ำตาลดูแลสุขภาพนะฮะมีปัญหาเรื่องน้ำตาลทานได้เลยครับแล้วก็เป็นไซส์ยอดนิยม
อืม
42 ml แบบนี้ยังไงไม่ให้เสียเวลาครับเซตหนึ่งนะฮะ6ขวดแบบนี้ซื้อ3แพ็คแถมอีก2แพ็ครวมกันเป็น5แพ็คตรงนี้เลยครับ 1,350 บาทครับราคาเดิมไม่ได้ปรับราคาอะไรเลย
อืม โอ้ยคุ้มมาก
นะฮะแล้วก็ตัวนี้หวานน้อยด้วยคนที่ดูแลสุขภาพทานได้ย้ำกันอีกทีว่าเป็น 42 ml นะครับซื้อ3แพ็คแถมอีก2แพ็ครวมเป็น5แพ็คครับตรงนี้ได้30ขวดคือทานได้30วันเลย 1,350 บาทนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางยังไงรีบโทรครับ 021143330 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้ง 021143330 ครับหรือว่า @shopmania สั่งในไลน์ได้เหมือนกันถ้าไม่อยากรอสายสแกน QR Code ได้เลยเหมือนกันครับผม
นี่สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้วเห็นไหมเปิดแป๊บ
เนี่ย แล้ว
ครับผม
เดียวเอง
ซื้อไปนะคุณผู้ชมคือเก็บได้นานด้วยไง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่เพิ่งผลิตเขาของเขาผลิตใหม่
ก็นี่ไง
ใช่
นะ
ถึงบอกว่าเนี่ยซื้อไปสวัสดีปีใหม่
อ๋อ
ถูกต้อง
ผู้หลักผู้ใหญ่นี่คือแบบโอ้โห
ใช่ได้ยาวจนถึงตรุษจีนเลย
ได้ยาวเลยจริง
สุดยอด
ครับผม
แล้วไว้ใจได้นะกับ BONBACK นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอยู่มาหลายปีมากๆ
ครับ ใช่ใช่
ครับ
ตั้งแต่แบบบริษัทเลยเนาะไก่ดำมหากิจนะ
ครับ ถูกต้องครับ40 กว่าปีแล้วฮะแล้วก็แน่นอนของ
อืม
BONBACK ครับจะเป็นสูตรไหนไซส์ไหนก็แล้วแต่รังนกที่เราใช้จะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติทั้งหมดครับอันนี้สำคัญมากๆนะฮะแล้วมาจากประเทศไทยด้วยนะครับเพราะโดยปกติแล้วนะครับถ้าต่างชาติเนี่ยเขาอยากได้รังนกถ้ำธรรมชาติเนี่ย ประเทศไทยนี่เป็นอันดับต้นๆที่เขาจะเลือกมาหากันเลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็คนไทยเนี่ยเราดูแลระบบสัมปทานเนาะรังนกใต้แบบนี้ครับก็จะส่งออกไปยังขายยังต่างประเทศนะครับเพราะได้ราคามากกว่าคนไทยมีโอกาสได้ทานน้อยครับแต่ว่าอันนี้โชคดีที่ว่า
อืม
BONBACK เราครับมีเป็นญาติละกันครับว่าเป็นซัพพลายเออร์ส่งรังนกมาให้จากภาคใต้แบบนี้มาให้เราผลิตครับดังนั้นทุกขวดทุกไซส์ทุกสูตรนะฮะจะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติทั้งหมดอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ คุณโอ๊ตบอกหน่อยบางคนจะงงอ่ะถ้ำธรรมชาติมันดีกว่าถ้ำบ้านยังไงเหรอมันแตกต่างยังไง
ๆครับ คือถ้าคนทราบทานรังนกมาเขาจะรู้ว่ามีรังนกบ้านนะกับรังนกถ้ำธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
ครับรังนกถ้ำธรรมชาติเนี่ยเขาจะทำรังอยู่ในถ้ำที่อยู่ในตามธรรมชาติเนาะตามหมู่เกาะแบบนี้เขาก็จะ
ค่ะ
อืม
อยู่ในอากาศที่ดีเนาะทะเลสวยอาหารการกินก็ดีไม่มีมลพิษแบบนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญคือในผนังถ้ำเนี่ยเขาจะมีแร่ธาตุต่างๆ
ครับ
ค่ะ
นะฮะเหมือนอยู่ในดินแบบนี้ครับซึ่งตัวรังนกเขาก็จะดูดแร่ธาตุตรงนั้นนะออกมาในตัวรังนก
อ๋อ
อืม
ครับ
ก็ทำให้เป็นสีแดงสีทอง สีอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งตรงนี้แหละแร่ธาตุตรงนี้ครับแล้วก็การเป็นอยู่ของนกเนี่ยเขาก็ทานของสะอาดเนาะก็จะผลิตรังนกออกมาได้อย่างสะอาดมีคุณภาพแบบนี้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วส่งตรงมาถึงโรงงาน โอ้โห ใช้คนแบบว่าใช้แหนบถอนขนทีละเส้นเลยนะ
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องใช่ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องทำความสะอาดโดยใช้คนจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องจักรในการบรรจุถึงตอนนี้และนี่ครับหน้าตาครับ 42 ml นี่เลยครับตัวที่ทุกท่านชอบทานกันอยู่แล้วนะฮะแล้ววันนี้มากับฉลากชมพูแบบนี้คือรสชาติหวานน้อย
นี่
ครับ
นะฮะทานได้ทุกเพศทุกวัยคือไม่ได้จืดเลยนะฮะแค่หวานน้อยลงไปเดี๋ยวจะเทให้ดูเนื้อข้างใน
ค่ะ
ครับ
ฟังเสียงหน่อย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดขอบคุณ
โบะนี่
เวลาเปิดได้เลยฮะ
มาก
อุ๊ยตายละ
เชิญ
ให้เขาเทก่อนสิคุณค่ะ
ฮะ
นี่เลยครับผมเนื้อ BONBACK ครับใครทานทราบอยู่แล้วเนื้อต้องข้นๆแบบ
เยอะ
ถูก
นี้เลย
มากเนื้อเยอะมาก
ต้อง
นะฮะว่าถ้า
ดื่มเลยไม่ได้นะต้องมีการเคี้ยวนะคุณผู้ชมบ้านชมพู่มีติดตู้เย็นตลอด
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ฮะเนี่ย
เนี่ย
แฮปปี้มาก
ฮะแล้วก็คือเราจะหวานน้อยอยู่แล้วนะตัวนี้ยิ่งน้อยลงไปอีกแล้วก็ได้เคี้ยวแบบนี้ทุกคำแน่นอนของ
ครับ
นี
BONBACK นะครับผมนะฮะด้วยความที่เป็นโรงงานผลิตแบบนี้ครับราคาโรงงานมาเองของใหม่ทั้งหมดนะฮะยังไงรีบโทรกันเข้ามาครับกับรังนก
่
BONBACK 42 ml สูตรไซลิทอลผสมคอลลาเจนตรงนี้นะฮะซื้อ3แพ็คแถม2แพ็ครวมทั้งหมดเนี่ยเป็น5แพ็คแล้วนะได้30ขวดครับ 1,350 บาทย้ำราคาอีกครั้งนะครับ 1,350 บาทนี่คือได้ทั้งหมด5แพ็คเลยนะ30 ขวดแบบนี้เลยโทรเลยครับ02ครับ114
ค่ะ
3330ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ02 114 3330ครับหรือว่าสแกน QR code สั่งในไลน์ได้เหมือนกันครับ @shopmania ตรงนี้ได้เลยครับผม
ส่งฟรีนะฮะ
ส่งฟรีครับใช่ครับเพราะว่าธรรมดาหนักเป็นเกือบ10กิโลนะฮะ
โอ้โห น้ำหนักมี200ขึ้นนะ ถ้า
ใช่
ใช่ใช่เสียค่าส่งครับ
เสียค่าส่งเนาะ แล้วกล่องนะ บางทีไม่ต้องไปจัดกระเช้าก็ได้กล่องเขาสวยๆ ติดโบก็น่ารักแล้วดูสิคุณผู้ชม
ใช่เนี่ยฮะ เราดีไซน์ตั้งแต่ตัวกล่องแล้วให้ออกมาใช้งานได้เลยนะหลายท่านไม่ต้องไปลำบากต้องไปเปลี่ยนแพ็คใส่นู่น
อืม
ครับ
ใส่นี่ห่อกล่องอะไรอีกเราใช้กล่องแบบนี้จะติดโบก็ได้หรือไม่ติดก็สามารถให้ได้เลยนะ
อืม
โอ
ฮะแล้วก็แน่นอนโรงงานครับทำความสะอาดอย่างที่คุณชมพู่บอกเลยครับจะ
้ ฮะ
ค่ะ
ใช้คนในการทำความสะอาดก่อนตรงนี้สำคัญมากๆเพราะเครื่องจักรทำแทนไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าพอในเรื่องขั้นตอนของการต้มนะฮะการบรรจุเนี่ยจะเป็นเครื่องจักรแหละจะได้ไม่มีมนุษย์เข้าไปจะได้ไม่มีอะไรเจือปนปนเปื้อนเข้าไป
ครับ
ค่ะ
นะฮะและนี่คือเป็นการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนะคือเราไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่นไม่ใช้วัตถุกันเสียนะฮะเป็นการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนเนี่ยครับใส่เครื่อง retort แบบนี้เลยทำให้เก็บได้นาน2ปีโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นครับผม
โอ้สุด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย
ยอด
ทุกท่านซื้อไปก็วางไว้แบบนี้นะจะทานเย็นก็ค่อยแกะไปแช่แต่ถ้ายังไม่ทานก็ไว้ข้างนอกแบบนี้ได้จะได้ไม่ต้องแกะไปแช่เต็มตู้เย็นไงเดี๋ยวหลายท่านเข้าใจว่าซื้อไปโอ้ต้องเอาไปแช่ให้หมดเลยแบบนี้
โอ้ แต่เอาจริงนะทานแบบไม่เย็นก็อร่อยนะ
ใช่ใช่ครับ
อร่อย แล้วเมื่อก่อนจะเคยรู้สึกว่าเฮ้ยมันกินเมื่อก่อนมันคาวๆแต่อันเนี้ยอร่อยเลยอร่อยเลย
เออ ไม่เลย
แล้วเป็นแบบรังนกจากถ้ำธรรมชาติด้วยคุ้มมากโอ้ยนี่สายวิ่งมากๆเลยคุณโอ๊ต
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็สูตรนี้มันหวานน้อยอยู่แล้วดังนั้นเหมาะสำหรับท่านที่จะเอาไปปรุงกับอย่างอื่นก็ได้นม
ครับ
ค่ะ
สดอย่างคุณชมพู่ทานกับน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลแต่ใส่นี่ผสมไปพอดีเป๊ะ
ครับผม ใช่ครับแล้ว
เหรอผมใส่กับนมร้อน
อืม อ๋อก็ได
ได้เลยได้ถูกต้องครับกาแฟแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะฮะแล้วก็สูตรนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าจะเป็นสูตรก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสูตรสีแดงเนาะแต่
้ ค่ะ
ฮะ
ว่าอันนี้เราก็กลับมาเพราะว่าหลายท่านเรียกร้องครับว่าอยากได้สูตรหวานน้อยเพราะว่าเข้าใจว่าหลายท่านเอาไปฝากผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเขาจะมีปัญหาเรื่องน้ำตาลกันไง
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เราก็เลยเอากลับมาอีกรอบนึงครับกับสูตรไซลิทอลแบบนี้นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่กำลังหาของฝากอยู่ด้วยนะนี่เข้ากลางปีไอ้กลางเดือนแล้วเขาจะใกล้ปลายปีแล้ว
ปีใหม่ละ
ครับ
คริสต์มาสปีใหม่แบบนี้ครับเพราะว่าเซตตรงนี้มันได้5แพ็คนะก็เก็บไว้ทานเอง2แพ็ค3แพ็คก็ไว้ แจกก็ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะหรือว่าสั่งไป2ชุดแบบนี้ก็ได้10เซต10แพ็คอย่างเงี้ยก็เอามาใช้ได้สบายๆเพราะว่า
ไปสวัสดีปีใหม่ได้สัก 5คนอ่ะ
ราคาดีมากๆถูกต้องถูกต้องครับเนี่ยฮะหรือว่าเป็นตัวอย่างนี่ไอเดียนะเผื่อใคร
คุ้มเลย
ฮะ
เอาไปลงกระเช้าแบบนี้นะฮะกระเช้าตรงนี้ก็ได้6ขวดเลยนะปกติข้างนอกก็เป็นพัน
อืม ครับ
จริง
นะฮะแต่ว่านี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย1,350ได้ไปเลย30ขวดเนี่ยจะแบ่งลงกระเช้าก็ได้หรือให้ทั้งกล่องแบบนี้เลยก็ได้ครับเพราะว่าเขาเรียกว่ามันง่ายสำหรับทุกท่านซื้อไปก็แค่แกะแพ็คเอาไปให้ได้เลย
ครับ
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะถ้าไม่ทันวันนี้คุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีของอีกหรือเปล่าเพราะว่า
ครับ ใช่
ปกติเวลาใกล้ปีใหม่นะคุยคุณโอ๊ต
ไปแน่นเลยครับใช่ครับ
พนักงานผลิตแบบโอ้โห24 ชั่วโมง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเป็น
อืม
ไม่ทัน
ก็ถือว่าโอ้โหพนักงานยังบอกกันเลยครับว่าช่วงปลายปีอย่างเงี้ยคือเขาก็ได้ OT เขาก็
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
happy นั่นแหละฮะแต่ว่าโอ้โหมันต่อเนื่องมากๆครับเพราะว่า
ครับ พนักงานเคืองเลยนะ
ก็เคืองแต่ก็ทำกันนะ
<laughs> เออเออเออ
ก็ทำกันครับเพราะว่าเขาก็ยังมาทำเพราะว่าได้
ฮะ
OT แบบนี้นะยังไงก็ต้องรีบโทรครับกับรังนก
ฮะ
BONBACK ครับ 42 ml นะสูตรไซลิทอลนะครับตรงนี้นะคือหวานน้อยไม่ได้จืดไปเลยนะฮะหวานน้อยลงไปครับไซส์ 42 ml นะฮะได้ทั้งหมด 5 แพ็คตรงนี้เต็มๆเลย 1,350 บาทนะครับย้ำราคาอีกครั้ง 1,350 บาทเนี่ยคือได้ 5 แพ็คเลยนะ 30 ขวดแบบนี้จัดส่งฟรีให้ทุกเซตนะเผื่อบางท่านสั่ง 1 เซต 2 เซตแบบนี้ก็ส่งฟรีให้ทั้งหมดครับโทรเลยครับ 02 ครับ 114 3330 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้ง 02 114 3330 ครับหรือว่า add ไลน์ได้เลยครับสแกน QR code หน้าจอตรงนี้ได้เลยครับผม
คุณผู้ชมรีบสั่งนะผมจะบอกให้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะลองตื้อคุณโอ๊ตดูว่าสัปดาห์หน้ามาอีกได้ไหม
ครับ
อุ้ยมันน่าจะผลิตไม่ทันแล้ว
แต่คุณโอ๊ตบอกแค่นี้พนักงานก็แพ็คไม่ไหวแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
<laughs> กลัวว่าจะไม่มาอีกนะรีบโทรวันนี้นะ
ใช่ฮะ ครับผมเพราะว่านี่ก็น่าจะรอบสุดท้ายของปีจริงๆครับ
ค่ะ
นะฮะ
ผม
3330
ใช่ครับ
021143330 ครับผมขอบคุณคุณโอ๊ตมากครับ
ยินดีครับคุณก๊อฟครับขอบคุณชมพู่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับสีสันโซเชียลค่ะ
พักสักครู่